بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد Musallin dan juga musalliyat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dengan peluang keemasan, peluang yang baik siang hari yang mulia ini dapat kita berkumpul dalam rumah Allah Subhanahu wa taala, Masjid Al-Haramain, dan secara berjamaah. Alhamdulillah, tak lain tak bukan itu hidayah dan juga taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Manahijul Mufassirin, หลักในการอธิบายหรือกระบวนการอธิบายของ บรรดาอุลามะมุฟัสซิรินมันมีหลายๆ นะครับ เช่นในเรื่องของ ตัฟซีรถ้ารู้จักก็เป็นอิบนุกะซีร อัตบารี กุรตุบี ในเรื่องของอัซมักชารีของอัลรอซีอัลจลาลีน หลายๆนะครับที่พอเรารู้จักนะครับที่ใช้อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ของพี่น้องมุสลิมทั่วโลกนะครับ ในการตัฟซีรในบรรดาของอุลามะอัลมุตะบารีนก็แน่นอนที่สุดนะครับ ตัฟซีรอัลกุรอานบิลกุรอานคืออธิบายก็อ่านด้วยอายัดอื่นมาสนับสนุน อธิบายตัฟซีรอัลกุรอานบิลหะดีษคือเอาตัฟซีรอัลกุรอานด้วยหะดีษท่านนบีมาสนับสนุน ตัฟซีรอัลกุรอานบิอักวาอัสซอฮาบะห์ด้วยคำพูดของบรรดาสาวกบรรดาซอฮาบะห์แล้วก็ตัฟซีรอัลกุรอานบิอักวาอุลามะซึ่ง1 2 3เป็นระดับของการอธิบายนั้นจะเห็นได้ว่าหลายๆประเด็นหลายๆข้อเท็จจริงที่ปรากฏในกุรอานเราก็จะเรียนรู้จะเข้าใจผ่านกระบวนการนี้ ผมจะยกตัวอย่าง อายัดหนึ่งนะครับในสุเราะห์อัตตะกอบุนกล่าวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟัตตักุลลอฮะมัสตะตอตุมนะครับ จงเกรงกลัวอัลลอฮ์ในระดับความสามารถของพวกเราของพวกท่าน ซึ่งหลายๆท่านอาจจะ เข้าใจ ไม่ดีพอเข้าใจที่บางครั้งเข้าข้างตัวเองเป็นนิดหนึ่ง ทำไมท่าน ถึง ไม่ละหมาด เพราะฟัตตักุลลอฮ์มัสตะตอตุม จงเกรงกลัวอัลลอฮ์ในระดับที่คุณมีความสามารถฉันมีความสามารถเท่านี้ถ้าฉัน ไปละหมาดฉันอาจจะ มีอันตรายประมาณนี้นะครับทำไมท่านไม่ไปช่วยน้ำท่วมเขา เพราะฉันมีความสามารถเท่านี้ฟัตตักุลลอฮ์มัสตะตอตุม ทำไมท่านไม่ไปห้าม ลูกๆของท่านหรือเพื่อนบ้านของท่านที่เขาทำมุสลิมอะไรต่างๆเหล่านี้ กอบกับโลกปัจจุบันในเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่ในเรื่องของสิทธิใครสิทธิมัน การยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นเป็นสิ่งที่จะต้องพึงระวังอะไรต่างๆเหล่านี้ ทำให้การนิ่ง ของมุสลิมคนใดคนหนึ่งเพราะเข้าใจอายะห์ฟัตตักุลลอฮ์มัสตะตอตุมนี้ว่าเอาแค่นี้ฉันไม่เอามากกว่านั้น บางครั้งนะครับ ทำให้เขานั้นตกในการทำ มุสลิมไปบางครั้ง ทำให้เขานั้นไม่ อะไรนะไม่ปฏิบัติอัลวาญิบาตคืออัลวาญิบาตวัลมุฮัรรมาตนี่ตรงกลางแต่ถ้าเรื่องสิ่งที่มุบาฮ์ก็โอเคอยู่นะครับเพราะฉะนั้น นักอธิบายก็บอกว่าณตอนนี้มีอายัดอื่นที่มาสนับสนุนอายัดนี้ก็คือจากสุเราะห์อัลอิมรอนคือยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตักุลลอฮะฮักกะตุกาติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน ทีนี้อายัด ของอัลอิมรอนมาตัฟซีรมาสนับสนุนอายะของอัตตะกอบุนฟัตตักุลลอฮ์มัสตะตอตุม คุณจงเกรงกลัว อัลลอฮ์ในระดับความสามารถของคุณโดยวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน ถ้า นำไปสู่การเสียชีวิตของคุณคุณอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถดำเนินอัลวาญิบัตไม่เต็มที่แสดงว่าคุณมีปัญหา ถ้าการเสียชีวิตของคุณคุณไม่สามารถหักห้ามหรือตัวเองตกในเรื่องที่เป็นมุฮัรรมาตที่เป็นมุสลิมก็คือปัญหาเพราะนั้นอายัด ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตักุลลอฮะฮักกะตุกาติวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนเป็นอายัดที่ไปสนับสนุนไปตัฟซีร จากอัลอิมรอนไปตัฟซีรของ อัลตะกาบุนก็คือ ฟัตตักุลลอฮะมัสตะตอตุมจงเกรงกลัวอัลลอฮ์ในระดับที่ตัวเองมีความสามารถในแต่ละคนมีความสามารถที่แตกต่างกันแต่สิ่งที่จะต้องระวังใน คืออย่า ท้ายสุดทำให้ตัวเองตกไปทำมุฮัรรมาตสิ่งที่เป็นฮารอมหรือมุสลิมและ ต้องระวังสุดท้ายสุดไม่สามารถนำไปปฏิบัติสิ่งที่เป็นวาญิบตอนนี้เพราะนั้นฟัตตักุลลอฮะมัสตะตอตุม คือสุดท้ายสุดวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนปฏิบัติในความสามารถของเราแต่สุดท้ายสุดเราหลับตาเสียชีวิตกลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์อักูลุกอลิฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลิวะลักุมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์